ปัญหาของเศษวัสดุทางการเกษตรที่มักถูกนำมาทิ้งเป็นขยะ หรือนำมาเผาทิ้งจำนวนมาก จะไม่ไร้ค่าอีกต่อไป ด้วยไอเดียและความพยายามของคนไทยหัวใจสีเขียวคนนี้ค่ะ
แรงบันดาลใจของโคโคบอร์ดก็มาจากชาวชาวสวนมะพร้าวนะคะที่ตอนนั้นเขามาขอให้เราช่วยว่าการที่เขาต้องเปลี่ยนจากการจากอาชีพดั้งเดิมของเขาจากการปลูกปลูกมะพร้าวมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยเป็นเพราะว่าราคามะพร้าวตกต่ำมากหลังจากนั้นก็ใช้เวลาศึกษาค่ะก็เลยลองลองเริ่มเริ่มศึกษาหาข้อมูลเลยว่ามะพร้าวแต่ละสวนเนี่ยไปทำอะไรได้บ้างก็ท้ายสุดก็วิชาวบ้านบอกว่าวิมีหญ้าคานะมีขุยมะพร้าวมีเปลือกถั่วนะบอกว่าโอเคลุงเอามาให้หมดเลยเราจะลองเพราะตอนนั้นเนี่ยเราต้องใช้วัตถุดิบเท่าไหร่แรงอัดเท่าไหร่ความร้อนเท่าไหร่ระยะเวลาเท่าไหร่เราก็ทดสอบตอนนั้นนะคือเป็นการคลุกคลีกับชาวบ้านแล้วทดสอบเอง กระบวนการทำแผ่นโคโค่บอร์ดก็จริงๆไม่ยากค่ะพูดง่ายๆก็คือเหมือนเอาถ้าเราบอกว่าฟางข้าวเป็นตัวหลักก่อนนะคะฟางข้าวมายาวๆสับให้สั้นพอสับให้สั้นเสร็จปุ๊บก็ผสมกาวผสมกาวเสร็จปุ๊บมาโรยแผ่นเป็นแผ่นเป็น plate แล้วก็นำเข้าเครื่องอัดร้อนแค่นี้เองค่ะกระบวนการง่ายมากแล้วจริงๆก็เป็นกระบวนการง่ายๆเหมือนกับการอัดแผ่นพวก particle หรือ เอ็ม ดี เอฟ ของพวกบริษัทใหญ่ๆเขาแต่ว่าเทคโนโลยีข้างในข้างในลึกๆเนี่ยมันจะแตกต่างกัน แล้วก็นะคะนอกจากตัวฟางข้าวเนี่ยเราสามารถใช้เศษวัสดุชีวมวลตัวอื่นๆได้อย่างเช่นนะคะแม้กระทั่งดอกทานตะวันเนี่ยตัวเขาเองเวลาเอามาผลิตเป็นแผ่นไม้เนี่ยเขามีกลิ่นหอมหอมแรงเหมือนคล้ายๆกับกลิ่นเก๊กฮวยเลยด้วยซ้ำเวลาผลิตเป็นแผ่นไม้ออกมาก็จะมีกลิ่นหอมเก๊กฮวย ฟางข้าวก็มีกลิ่นหอมฟางข้าวถ้าใช้หญ้าแฝกก็มีกลิ่นหอมของหญ้าแฝกซึ่งมันคล้ายๆกับกลิ่นของเสื่อนะคะแล้วก็มันจะเหมือนกันคือว่าถ้าเราเลือกใช้วัสดุตัวไหนถ้าโดยธรรมชาติของวัตถุดิบตัวนั้นมีกลิ่นหอมของเขาเขาก็จะปล่อยกลิ่นหอมของเขาออกมาตัวแผ่นโคโค่บอร์ดเนี่ยค่ะเหมาะสำหรับเป็นวัสดุใช้ตกแต่งภายในนะคะเขาสามารถทำเป็นพื้นเป็นผนังเป็นฝ้าเพดานได้เนื่องจากว่าเราทำตัววัสดุนี้ออกมามีความหนาที่แตกต่างกันอยู่เจ็ดขนาด คุณสมบัติพิเศษของแผ่นโคโค่บอร์ดก็คือว่าทำมาจากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรนะคะที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแน่นอนช่วยเหลือชาวบ้านแน่นอนแต่ตัวของตัวผลิตภัณฑ์ของเขาเองแล้วเนี่ยเขาเป็นแผ่นวัสดุทดแทนไม้ที่กันลามไฟ ทนความชื้นได้สูงแล้วก็ทนปลวกขณะเดียวกันก็มีคุณสมบัติเทียบเคียงกับพวกไม้ particle และ เอ็ม ดี เอฟ ทั่วไปในท้องตลาดได้นะคะแล้วเราก็มีการทดสอบการปล่อยสารฟอร์มาลดีไฮด์ซึ่งมันมีงานวิจัยจำนวนมากจากต่างประเทศที่ว่าฟอร์มาลดีไฮด์เนี่ยเป็นสารก่อมะเร็งทำลายระบบประสาทส่วนกลางการเคลื่อนไหวแล้วก็เป็นต้นเหตุของโรคภูมิแพ้ต่างๆก็โดยที่ว่าต่างประเทศเขาก็กำหนดเป็นเป็นเหมือนกำแพงการค้าเลยค่ะว่าแผ่นไม้ที่ต่อไปเวลาขายในตลาดโลกข้างนอกเนี่ยต้องเป็นแผ่นไม้อยู่ในเกรดพวก อี ศูนย์ หรือ อี วัน คือเป็นการบอกว่ามีฟอร์มาลดีไฮด์แต่น้อยเนาะก็จริงๆแล้วประโยชน์คุณประโยชน์ของวัสดุ ทดแทนไม้นะคะหรือแผ่นโคโคบอร์ดตัวนี้เนี่ยมีคุณประโยชน์อย่างมากต่อสิ่งแวดล้อมและก็สังคมนะคะอย่างที่เห็นได้ชัดเลยเนี่ยจริงๆมีงานวิจัยบอกว่าการเผาฟางข้าวหนึ่งตันก่อให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเราบอกได้ว่าแผ่นไม้อัดฟางข้าวหนึ่งแผ่นเนี่ยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้เท่าไหร่อย่างเช่นนะคะตัวบางที่สุดเลยไม้อัดสีนิลถ้าใช้ฟางข้าวอยู่หกกิโลจะเท่ากับว่าคุณช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้สามกิโลนั่นก็เท่าเป็นการบอกว่าคุณก็ช่วยลดปัญหาภาวะโลกร้อนเนาะ เนื่องจากมันแทนไม้เพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าเราลดปัญหาการตัดไม้ทำลายป่าไม่ต้องไปสนับสนุนเขาขณะเดียวกันคุณก็ได้พื้นผิวได้ texture ที่เป็นวัสดุที่คล้ายไม้มีเอกลักษณ์เป็นของตัวคุณเอง แล้วก็เหมือนก็แน่นอนก็เป็นการลดการบุกรุกทำลายป่าปล่อยให้ป่าอยู่ของเขาความอุดมสมบูรณ์ของเขาอยู่เหมือนเดิมนะคะมองในแง่ของเรื่องของสังคมแล้วก็มองว่าจริงๆแล้วเนี่ยแน่นอนจริงๆเป้าหมายหลักของเราเลยเนี่ยคือการที่ว่าชาวบ้านมีรายได้เพิ่มมีรายได้เสริมถึงแม้ว่ารายได้จากการขายผลิตผลของเขาหลักๆเนี่ยอาจจะมีการแกว่งไปแกว่งมาบ้างในแต่ละฤดูกาลนะคะแต่ว่าอย่างน้อยๆขอแบบว่ามีมีรายได้เพิ่มเติมอีกนิดนึงจากที่เคยต้องเผาทิ้งเนี่ยใช่ไหมไม่ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ด้วยนะคุณยังได้มีรายได้เพิ่มใช่ไหมคะแล้วก็มองในแง่ของผู้ใช้งาน user เนี่ยโอเคคุณได้วัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะช่วยสนับสนุนชาวบ้านนะแล้วก็ขณะเดียวกันก็ยังเป็นเป็นวัสดุที่ไม่ปล่อยสารฟอร์มาลดีไฮด์ซึ่งเป็นสารก่อมะเร็งเพราะฉะนั้นจึงเป็นมิตรกับผู้ใช้งานไม่ไม่ทำให้ ผู้ใช้งานเนี่ยอีก สิบยี่สิบ ปีข้างหน้าอาจจะป่วยได้เนื่องจากมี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 ตัวกระตุ้นด้วยฟอร์มาลดีไฮด์พวกนี้ค่ะ
ก็ขอฝากเกษตรกรที่มีเศษวัสดุทางการเกษตรทั้งหลายให้ลองคิดและมองสิ่งที่มีอยู่ในมือใหม่นะคะว่าสิ่งนั้นแท้จริงแล้วไม่ใช่ขยะแต่เป็นเงินต่างหากล่ะคะ
ก็เป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมที่น่าสนใจครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นชีวมวลใดๆ ก็สามารถนำมาบดอัดเป็นไม้อัดไปใช้งานได้ ฉะนั้นอีกหน่อยใครจะมาจุดไฟเผาไร่เผานากันให้วุ่นวายกันเนี่ยคงจะหมดไปแล้วครับ เพราะไม่ว่าจะเป็นหญ้าแฝกจะเป็นเปลือกถั่วหรือฟางข้าว อะไรก็ตามที่เป็นเส้นใหญ่สามารถนำมาบดใช้อัดเป็นไม้อัดได้ทั้งนั้น เรื่องของพลังงานก็เช่นกันครับ ไม่ว่าเราจะมีพลังงานทดแทนเพิ่มขึ้นมากแค่ไหนก็ตาม เราจะขุดเจาะพบบ่อน้ำมันมากขึ้นเพียงใด แต่ถ้าเราไม่รู้จักประหยัด ไม่รู้จักหวงแหนคุณค่าของพลังงานเหล่านั้นไว้ ยังใช้กันอย่างฟุ่มเฟือยแล้วก็จะเป็นที่น่าเสียดายครับ วันนี้ผมกับทีมงานต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ